วัยเด็กอะค่ะ เท่าที่อาจารย์จำได้ก็คือจะชอบเล่นกับสัตว์ เห็นยุงกัดแล้วเอ๊ะ ยุงมันกินเลือดกินเลือดยังไงเหรอ แล้วก็ปล่อยให้ยุงกัดอะค่ะ โชคดีที่ไม่เป็นไข้เลือดออก งานวิจัยที่อาจารย์ทำอยู่ก็คือฟิล์มบางโพโรฟสไกต์ที่มีสมบัติด้านไดอิเล็กทริก ค่าไดอิเล็กทริกสูง แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่วนงานบริการวิชาการอาจารย์ก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อย่างเช่นเล่นไอซ์สเกตอะค่ะ เขียนบทความวิชาการ แล้วก็ลงวารสารฟิสิกส์ไทย การเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะคะ เราจะต้องมีแรงกระตุ้นจากข้างใน คือไม่ใช่ว่าให้ใครมาป้อนข้อมูลนะคะ แล้วก็อนาคตอะค่ะ อาจารย์อยากเห็น คนไทยได้รางวัลโนเบลไพรส์สาขาวิทยาศาสตร์
อยากเป็นดรฮีโร่สมัครรับทุนพสวท สิบห้า สิงหาคมถึง สามสิบ กันยายนนี้